ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมากันอีกเช่นเคยครับ กับวิธีการรับหาของฟรี UGC นะครับผม ซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหากันนั่นก็คือมงกุฎ Pink Flower Crown นะครับผมหรือว่ามงกุฎดอกไม้สีชมพูวันนี้นั่นเองนะครับผม ของชิ้นนี้แจกด้วยกันทั้งหมด พัน ชิ้นนะครับ และตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สี่ ชิ้นเท่านั้นเองครับ ส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Don't Die map เดิมนะครับผม ซึ่งวิธีการทำจะมีอะไรบ้างและหน้าตา map จะเป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับก็คือ map เดียวกับปีกที่ผมพาเพื่อนๆไปทำเมื่อวานนะครับผมซึ่งอันนี้มันเป็นอัปเดตมาใหม่นะครับก็คือมงกุฎอันนี้นะครับผมมงกุฎอันนี้นะครับเขาให้เราทำง่ายๆนะครับผมแค่เราหมุน spin ให้ได้หนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหนึ่งครั้งหรือหนึ่งรอบนะครับผมพอที่ spin เนี่ยมันเขียนว่าเนี่ยครับ คูณสองนะครับผมว่าน่าถ้าเกิดหมุนได้รอบหนึ่งก็น่าจะได้เลยนะครับผมผมกำลังจะตาย เออผมเป็นอะไร ผมบอกเลยว่าของชิ้นนี้นะครับต้องใช้ดวงมากๆเลยนะครับผมเพราะผมเองก็ไม่น่าจะได้ครับไอ้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ได้หัวกะโหลกห้าร้อยรอบที่แล้วที่ผมมาทำเนี่ยผมยังไม่ได้สักรอบเลยครับและอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับผมจะได้ไหมผมว่าผมไม่มีดวงแล้วผมเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาทำเนี่ยก็สามารถเข้ามา on เวลาได้นะครับโดยวิธีการ on เวลานะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดทางด้านซ้ายข้างบนนะครับผมที่เขาที่เขียนว่า เอ เอฟ เค Server นะ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าตา map ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งในนี้เนี่ยเราสามารถยืนได้เลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเราก็จะได้ spin ด้วยนะครับผม spin เพื่อนๆเห็นข้างบนไหมครับที่เขาจะเขียนว่า free spin นะครับผมเราก็รอเวลาตรงนี้เลยนะครับ แต่อันนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับอันนี้มันจะรีทุกๆสิบห้านาทีนะครับทุกๆสิบห้านาทีเนี่ยเขาจะส่งเราออกไปใน map นะครับถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยก็มายืนตรงนี้แล้วสิบห้านาทีก็กดเข้ามาใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนใครที่เบื่อเนี่ยหรือว่าไม่อยากยืนเฉยๆนะครับก็มี obby ให้เล่นด้วยนะครับผมทางด้านล่างนะ map obby ก็มีประมาณนี้ครับแต่เล่นไม่ได้อะไรนะผมไปเล่นมาแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับผมก็เป็นกิจกรรมรับของง่ายๆนะครับสำหรับสายฟรีคนที่ไม่มีเวลาก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับซึ่งใครดวงดีเนี่ยครั้งเดียวก็ได้ก็มีนะครับผมก็อย่าเพิ่งท้อกันนะครับทุกคนเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิธีการหาของฟรี UGC ชิ้นนี้นะครับผมและใครที่ได้แบบกด spin เดียวแล้วได้เลยเนี่ยก็อย่าลืมมาขิงกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าสวัสดี